อ้าว มานอนอะไรนี่ล่ะลูก ใส่ยาเหรอ ใส่ยา สวัสดีค่ะ คุณพี่รัตนาพร ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว มื้อเช้านี่ไปเปิดเบิ่งได้เพิ่มขึ้นมาอีก 10 กว่าชั่วโมงแล้ว มื้อวานนี่ได้ เขาเจ้ามาจอดให้หลายคน ได้เพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ นับเบิ่งได้เพิ่มมาจั่งว่า ตอนนั้นได้เท่าใด 1,600 1,600 1,663 บัดนี้มันเป็น 1,700 1,675 เกินมาอีก 10 กว่าชั่วโมง สวัสดีให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เกินมาตั้ง 10 กว่าชั่วโมงพี่น้องเอ้ย พอเดือนมกรานี่ก็ถึงครบปีอีก เดือนมกราครบปีพอดี รัตนาพร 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 บ่ค่อยไป บ่ค่อยไป สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. เขียนคำว่า Merry Christmas Merry Christmas ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เฮ็ดไฮไลท์ ทำไฮไลท์จักหน่อยไว้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ โอ้ คือเตาฮ้อน เตาฮ้อนคือเก่า ไปจูดเอาเสียเขาใหม่ซะล่ะ เสียเขาใหม่มาเวรกรรมเลยเด้อ เทิงไลฟ์สดเทิงกันรีดผ้าเขาสิฮ้ายเอาบัดนี้ สิบ่มีโอกาสได้เฮ็ดอีกเด้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 8 ล้านดวงใจ 8 ล้านดวงใจ โอ้ มื้อวานไป 100 กว่าชั่วโมง โอ้ย 10 กว่าชั่วโมงนึง เอาผิด ขอโทษ ขอโทษ 10 กว่าชั่วโมง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เค เค ขอบคุณหลายๆ เด้อ เค สวัสดีค่ะ 11 ล้านดวงใจ โอ้ย ได้ 11 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว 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 11 ล้านดวงใจแล้ว แคปหน้าจอไว้ ถ้าไปอันนั้นก่อน ไว้ถ้าลงชุมชนก่อน ไว้ถ้าลงให้ชุมชนเบิ่งนำก่อน